สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกับสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนาอีกแล้วนะคะ กับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้พ่อควานก็พาน้องนาตยาพี่วาสนาออกมาเดินเล่นนะคะ ผ่อนคลายนะคะ หลังจากที่อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับบรรยากาศยามเย็นนะคะ แม่ควานก็ เดินตาม <laughs> เดินตามตูดมานะคะ เข้าไปด้านในไม่ได้นะคะ เพราะว่ายุงเยอะ <laughs> ไปใส่กันนั่น
ไปออกกำลังกายครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ใจดี พี่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะครับ เผิงห้างเผิงไง ตกแล้ว ห่างแล้ว เพิ่นจะไปกินห้างเผิงได้น่ะ กินได้อยู่บ่ฮึ น้อยน้อยน้อยนาตยาบ่กินเด้ออื้ออื้อ อืมถอยลูกถอย ดูครับ ปะปะปะ ปะ ปะ
พ่อท้องเสียพ่อเอี้ยกินไปทั่วหลายแอะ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 ลูกแอะ
ปะ ปะ
แอะ แอะ
ปะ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 
เอากินไปไป
ปะเร็วปะเร็ว
โอ้ย นาตยาแอบกินรังผึ้งใหญ่นะคะ บาด ที่พอเอาออกก็บ่ยอมออก
ต่างเลยตัวนี่นะ
รังผึ้งนะคะรังผึ้งเฮ้ยหางบอกไงเลยค่ะ
ห่างแล้ว
ที่พอเอาออกก็บ่ยอมเลยว่ากินไป กินไปมัด กินเป็นมัด
มีแค่ปิด
โอ้ บาดปานดงเลยค่ะ
ไปไปออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก ไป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 
<laughs> โอ้ย มาเด้อมาเด้อน้ำกลนเด้อ ยุงเยอะมากๆเลยนะคะ บาด ขายออกค่ะแม่ โอ้หยุดบ่ได้เลย มาเด้อมาเด้อ โอ้ยุงเยอะจริงๆค่ะ พี่วาสนาก็ตามตูดนาตยาต้อยต้อยต้อยเลย ก็จะไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะคะ ก็ได้แต่เดินนะคะได้แต่เดินเล่นเดินออกกำลังกายนะคะ พาน้องนาตยาพี่วาสนาเดิน ผ่อนคลายออกกำลังกายช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะ โอ้ ยุงหลายแห้ง อีพ่อว่าให้ถือยางมานำติ
ไปกินอ่ะ
โอ้ย
น้องบ่พากินกับบ่กินแน่ที่บ้านก็ได้
ยางน้ำกลนกันต้อยต้อยต้อย
น้องบ่พากินหญ้ากับบ่กิน
ก็จะมีบริการตามตลอดนะคะ พี่บิ๊กซีก็จะพา พี่วาสนาพี่นาตยาเดินตลอดนะคะ จะเฝ้ากันตลอดเลยนะคะ ไปแล้วพี่วาดอยากกลับบ้านบ่โอ้เลี้ยวน้ำนอง โอ้เลี้ยวน้ำนอง น้องพาเลี้ยวก็เลี้ยวน้ำนองเอา เอา โอ้โห พ่อ มาพี่ โอ้ย อือ มาจับไปนะ เบิ่งว่าเบิ่งว่าเด้ง โอ้ยุงเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้โห
ยุ่งก้อยครับพ่อแม่พี่น้องยุ่งก้อย ไปครับตามติดชีวิตน้องนาตยาพิวาสนากันครับ ไปเราไปไปกินยาไปไป กินยาแล้วป้าคือได้บักกะลองงามเถอะ บักกะลองงามๆกับฮักกิมเบิด
ไปใส่ยากระบอกเกิด ไปใส่นั่น
หมุนปลาหมุนดงมากพี่น้อง แน่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว วาสนา มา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  ไปเศร้าอย่างของเพิ่นหรอฮะ มาเร็ว มาเร็ว มามามาขึ้นมา มาเร็ว มาถอย ถอยเร็ว มาถอยถอยถอย ไปพี่น้องไป โอ้ไม่ยอมถอยครับพี่น้องครับไป ถอย <laughs> ดีใจแห้งครับถ้ากันดีใจครับเดี๋ยวไม่ยางนะครับ เอา <laughs> ถอยคุณพี่วาด ถอยเร็ว มามาลงมากินยาพี่เร็ว โอ้ ไปมันได้กับ แท่งต้นไม้เพิ่นมันหัน มาถอยมา กินเปลือกไม้ครับถอยต้นไม้เพิ่นสิตาย ผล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 คุณพี่วาดไปแล้วผลไป โอ้ย หมุนลงคงลงคงจะใส่ ไป พูดไหมเห็นบ่พี่วาสนาอยู่พุ่นไหม ไปลูกไป โอ้ยเนาะ คลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับแม่ เอฟ ซี ใจดี พี เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะครับ ที่มากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาตยาพี่วาสนานะครับ วันนี้อาจจะหมุนอุ้ยปุ้ยหน่อยนะครับ <laughs> คลิปนี้สวัสดีครับ